เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปัญหาคนไทยไร้สถานะเช่นในบางพื้นที่พ่อแม่ไม่ได้ไปแจ้งเกิดให้กับลูกๆหรือต้องมีการพิสูจน์ตัวตนว่ามีสัญชาติไทยก่อนทำให้ประชากรบางส่วนตกหล่นไม่มีบัตรประชาชนและไม่สามารถเข้าถึงสิทธิการรักษาพยาบาลหรือสิทธิทางสังคมต่างๆได้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดปราจีนบุรีจึงร่วมกันค้นหาประชากรตกสำรวจพร้อมให้บริการตรวจ ดี เอ็น เอ สืบพยานค้นหาเอกสารหลักฐานทำให้กลุ่มคนไทยที่มีปัญหาสิทธิสถานะได้รับการพิสูจน์ตัวตนพร้อมจัดทำบัตรประชาชนนำมาสู่การเข้าถึงบริการต่างๆเช่นการรักษาพยาบาลในระบบหลักประกันสุขภาพตลอดจนบริการอื่นๆของภาครัฐต่อไปค่ะและในพื้นที่สามารถผลักดันให้ผู้มีปัญหาสิทธิสถานะเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ตัวตนได้รับบัตรประชาชนแล้ว หกสิบเอ็ด รายค่ะ
โครงการของต้นน้ำอะค่ะเป็นแค่โครงการครูอาสาอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ครูอาสาเพราะเรารู้ว่าน้องกลุ่มเนี้ยเขาไม่ได้เรียนหนังสือเลยเราก็เลยไปดูว่าแล้วมันมีอะไรอีกบ้างที่มันยังต้องช่วยเหลือก็พบว่าอ้าวมีเด็กไม่มีบัตรประชาชนแล้วเวลาต้นน้ำจะพาไปหาหมออยากจะให้น้องมีสิทธิ์ตรงนี้เพื่อที่วันหนึ่งมันจะได้เป็นโรงพยาบาลของรัฐน้องจะได้สิทธิสวัสดิการต่างๆแห่งรัฐเพราะน้องเป็นคนไทยอะค่ะเราก็เลยทำเรื่องนี้ขึ้นมาจริงๆมันก็ไม่ได้ราบรื่นไปทั้งหมดแต่ว่าเราก็มีคนคอยช่วยเหลือค่ะอย่างยุติธรรมปราจีนบุรีเป็นมือหลักในการช่วยเหลือเราเลยโรงพยาบาลก็คอยประสานงานกับเราแล้วก็ช่วยเหลือเรามาถึงสำเร็จได้
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะมาตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับผมเรียกนะครับต้องไปที่ถึงกรุงเทพนะครับที่โรงพยาบาลรามาเนี่ยมันไกลคนที่มาขอตรวจนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็ลำบากไม่มีค่ารถบ้างค่าตรวจก็ต้องใช้งบประมาณจำนวนหนึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้แต่ตอนนี้มีที่เก็บตรวจที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรประชาชนก็สะดวกขึ้นตรงนี้ไม่ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ
ปัจจุบันเป็นยุคของโลกสมัยใหม่นะคะ เราสามารถตรวจสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ เดี๋ยวนี้มันมีวิธีส่งตรวจโดยใช้วิธีการเจาะเลือด เราใช้ระบบออนไลน์ ก็ทำให้การพิสูจน์สถานะสะดวกขึ้น แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยการรักษาผู้ป่วยก็ยังเหมือนเดิม เราดูแลเต็มที่ตามที่ผู้ป่วยควรจะได้รับ ก็ถือเป็นกระบวนการที่เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง ก็ได้คุยกับท่านรองเลขาว่าน่าจะขยายไปในทุกๆส่วนของประเทศ เพราะจริงยังมีคนไทยในประเทศนี้ที่อาจจะมีสถานะตกหล่นแบบนี้อีกพอสมควรนะคะ
อยากจะให้เชิญชวนนะคะทั้งประชาชนนะคะที่ยังมีปัญหานะคะตัวเองยังไม่มีบัตรประชาชนแต่ว่ามั่นใจตัวเองว่าเป็นคนไทยมีหลักแหล่งเป็นประชาชนไทยแน่นอนเข้าสู่กระบวนการอาจจะไปที่หน่วยงานสังคมสงเคราะห์ของแต่ละจังหวัดที่ได้มีปัญหาไปพบเครือข่ายภาคประชาชนก็ได้ค่ะเรามีหน่วย ห้าสิบวงเล็บห้านะคะเราเรียกว่าหน่วยที่รับเรื่องร้องเรียนเป็นอิสระที่ทำงานภายใต้สปสช.ค่ะให้คนเหล่านี้เข้าถึงสิทธิ์เขาไม่ใช่เข้าถึงสิทธิ์เฉพาะเรื่องสวัสดิการทางสาธารณสุขสิทธิความเป็นมนุษย์สิทธิสวัสดิการทางสังคมอื่นๆเราช่วยกันนะคะถือว่าเป็นการทำเพื่อคนไทยด้วยกันค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ